เช้า ยี่สิบสี่ ตุลายังเห็นเธออยู่ในสวน ลูกดกเต็มต้น พอสายบ่ายคล้อยใบเธอเริ่มตกเหี่ยวเฉา สังเกตที่โคนต้นเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล ไม่ใช่เขียวอ่อนปนขาว ใจหายวาบนึกถึงความตาย โถลูกยังไม่ทันโตวางแผนไว้ว่า ปีใหม่จะตำส้มตำมะละกอเลี้ยงหลานๆสักหน่อย แข็งใจลองจับต้นแล้วโยกไปมา ทันใดนั้นต้นก็หักโค่นลง อนิจจามะละกอของฉัน เธอลาโลกใบนี้ไปแล้ว บทเรียนนี้สอนให้คนปลูกต้นไม้ ไม่ว่าต้นอะไรควรใส่ใจให้มากกว่านี้ เปรียบได้กับครอบครัวควรเอาใจใส่ดูแล ใจเขาใจเราให้เป็นสุข ก่อนจะสาย เกินไป ดังเช่นมะละกอในสวน